บทสวดมนต์มาจากไหน พระให้พร ยะถาสัพพี ยะถาให้ผี สัพพีให้คน จริงหรือไม่ ท้อปเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ วันนี้ท้อปจะเล่าให้ฟังว่า บทสวดมนต์มาจากไหน บทยะถาสัพพี ยะถาให้ผี สัพพีให้คน จริงหรือไม่ เรามาว่ากันด้วยเรื่องบทสวดมนต์ก่อนนะครับ จริงๆแล้วการสวดมนต์นี้มีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้วครับ อย่างแรกเราต้องไม่ลืมครับว่าพุทธศาสนานั้นมีถิ่นกำเนิดอยู่ที่ประเทศอินเดียนะครับ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสสั่งสอนพุทธบริษัททรงสื่อสารด้วยภาษาอินเดียนะครับ ซึ่งก็เป็นภาษาอินเดียสำเนียงมคธ นั้นภาษาบาลีสันสกฤตที่เราได้ยินได้ฟังผ่านบทสวดมนต์ต่างๆของพุทธศาสนานะครับ ก็ด้วยเหตุผลนี้ทั้งสิ้นนะครับ และในสมัยที่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสรู้และตรัสสั่งสอนพุทธบริษัททั้งหลายนั้น ก็ยังไม่ได้มีการจดบันทึกครับ นั้นก็จะเป็นการท่องจำกันปากต่อปากนะครับ ก็เป็นการสวดทานสิ่งที่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสสั่งสอนไว้ปากต่อปากนะครับ หรืออาจจะเรียกว่าเป็นมุขปาฐะนะครับ และพระธรรมคำสั่งสอนที่ท่องสืบต่อกันมาของพุทธองค์นะครับ ก็รวมเรียกว่าพระสูตรครับ และต่อมาเมื่อมีการสังคายนาพระไตรปิฎกแล้วนะครับ พระสูตรนี้ก็อยู่ในส่วนของพระสุตตันตปิฎกหนึ่งในตะกร้าสามใบของพระไตรปิฎกนั่นเองครับ และยังมีอีกคำหนึ่งที่พ่วงกันมานะครับ คือคำว่าพระคาถา พระคาถาก็คือบทสวดนี่แหละครับ ที่มีสี่วรรคหรือว่าสี่บาทเนี่ยนะครับ ตามฉันทลักษณ์ก็รวมเรียกว่าเป็นพระคาถานะครับ เราจะได้เกิดความเข้าใจว่าอะไรคือพระสูตร อะไรคือพระคาถานะครับ พระสูตรก็คือเป็นเรื่องราวธรรมบรรยายพระวจนะของพุทธองค์นะครับ เรื่องราวพุทธประวัติต่างๆ อยู่ในพระสูตรหรือพระสุตตันตปิฎกนี้ทั้งสิ้นนะครับ ส่วนในเรื่องของอานุภาพของพระสูตรหรือพระคาถาต่างๆนะครับ ก็จริงๆก็เกิดจากพลังจิตพลังใจนี่แหละครับ เกิดพลังจิตของผู้ที่สาธยาย มีความแน่วแน่ที่จะภาวนาจนมีพลังเกิดอานุภาพได้ก็จากพลังจิตพลังใจนี้นะครับ ก็ยกตัวอย่างเช่นในสมัยพุทธกาลนั้นเมื่อคราวพระพุทธองค์ ทรงมีอาการพระประชวรนั้น ก็มีพระภิกษุครับมาสาธยายบทที่เป็นพระธรรมคำสอนของพุทธองค์นั่นแหละครับ ก็คือโพชฌงคปริตรนะครับ หรือโพชฌงค์เจ็ดประการนะครับ ซึ่งโพชฌงค์เจ็ดประการนี้นะครับ ก็ประกอบด้วยการเจริญสติ การพิจารณาธรรมนะครับ การมีความเพียร มีความสงบ มีความตั้งมั่นของจิต และความเป็นกลาง ซึ่งก็เป็นหลักปฏิบัติธรรมนี่แหละครับ ที่ช่วยให้จิตใจสงบครับ พอจิตใจสงบแล้วก็ลดความทุกข์ และความเจ็บป่วยทางร่างกายและจิตใจนะครับ เมื่อพระพุทธองค์ได้สดับตรับฟังสาธยายโพชฌงค์เจ็ดนี้แล้วนะครับ ก็ปรากฏว่า ทรงมีพระอาการประชวรที่ทุเลาเบาบางลงนะครับมีพระอาการดีขึ้นนะครับก็ด้วยเหตุว่าสมาธิแน่วแน่แล้วก็พิจารณาปฏิบัติตามแนวพระปริตนั้นนะครับก็เกิดอานุภาพจากภายในจิตใจของเราบรรเทาอาการเจ็บป่วยทางร่างกายไปได้เป็นต้นนะครับนี่คือเรื่องของบทโพชฌงคปริตนะครับที่มาสวดเวลาที่เราจะอวยพรให้คนที่เราเคารพรักเคารพนับถือนั้นได้หายจากอาการป่วยยกตัวอย่างเช่นเมื่อหลายปีก่อนก็สวดถวายพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับมีการเร็วๆนี้ก็มีการสวดถวายพระองค์พานะครับเป็นประจำนะครับก็เป็นบทโพชฌงคปริตด้วยเหตุนี้ครับอีกเรื่องหนึ่งครับก็เป็นเรื่องของพระองคุลิมานท่านคุ้นชื่อนี้ไหมครับท่านองคุลิมานครับก็ได้เคยสาธยายพระคาถาจนทำให้หญิงที่เจ็บครรภ์แล้วก็คลอดยากทุกข์ทรมานเนี่ยสามารถคลอดได้ง่ายจนถือว่าเป็นคาถาช่วยให้คลอดง่ายจนถึงทุกวันนี้นะครับเรื่องมีอยู่ว่าอย่างนี้ครับท่านพระองคุลิมานเนี่ยนะครับเมื่อท่านบวชพระแล้วครับครั้งหนึ่งท่านไปพบมีหญิงเจ็บครรภ์ใกล้คลอดมีความทุกข์ทรมานมากครับท่านจะเข้าไปช่วยครับแต่ด้วยความกลัวเนี่ยหญิงท้องแก่ก็พยายามจะหนีเพราะกลัวว่าพระองคุลิมานเนี่ยจะมาทำร้ายเพราะก่อนที่ท่านจะบวชเป็นพระเนี่ยท่านเป็นเป็นมารนะตัดนิ้วแขวนคอแล้วก็กลัวว่าจะมาทำร้ายตนครับหญิงคนนี้ก็ตั้งครรภ์มานานไม่ยอมคลอดสักทีนะครับได้รับความทุกข์ทรมานเป็นอย่างมากครับ เมื่อเป็นเช่นนั้นครับพระองคุลิมานจึงเข้าไปโปรดนะครับด้วยการตั้งสัตยาธิษฐาน เปล่งวาจาว่า ตั้งแต่ข้าพเจ้าออกบวชในสำนักของพระพุทธเจ้านี้ ไม่เคยเลยที่จะปรงสัตว์จากชีวิตแม้ด้วยความคิดก็ไม่เคย ด้วยอานุภาพแห่งสัจจวาจาขอความสวัสดีจงมีแด่น้องหญิงและทารกในครรภ์เทินสิ้นเสียงพระองคุลิมานครับ ทารกในครรภ์ก็คลอดออกมาอย่างง่ายดายด้วยอานุภาพแห่งสัจวาจาของท่านและนี่คือที่มาของคาถาทำคลอดนะครับหรือที่เรียกว่าบทอังคุลิมาลสูตรครับก็ภาวนาอย่างนี้ครับก่อนอื่นก็ให้ตั้งนะโมขึ้นสามจบนะครับก็สวดพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณแล้วภาวนาว่ายะโตหังภัคคินีอริยนะ ชาติยาชาโตนาพิชานามิ สันจิตจะปานังชีวิตา ไวโรเปตาเตนะสัจเจนะ โสดพิเตโหตุโสดพิขับพัสสะภาวนาแล้วก็ให้ลูบที่ครรภ์ของผู้ที่ตั้งครรภ์แล้วจะทำให้การคลอดคลอดง่ายครับซึ่งจากบทอังคุลิมาลสูตรนี้ถ้าท่านสังเกตท่านจะพบว่าก็คือ คำแปลภาษาไทยเป็นภาษาบาลีเมื่อกี้นี่แหละครับก็คือภาษาไทยเมื่อกี้แปลมาจากภาษาบาลีบทนี้นะครับก็พระองคุลิมานท่านก็อยู่ในอินเดียด้วยนะครับก็ใช้ภาษามคธในการสื่อสารเช่นกันนะครับเพราะนั้นสัจจะอธิษฐานของท่านสัจวาจาของท่านก็คือภาษามคธที่เราสวดต่อๆกันมานะครับเพื่อให้ดำรงคงอยู่สืบทอดความเป็นพระศาสนาต่อไปครับซึ่งก็จะเห็นว่าการสวดภาวนาตามวิถีพุทธนี้ก็จะไม่เห็นว่ามีการอ้อนวอนร้องขอเหมือนกับการสวดองค์การของพราหมณ์นะครับแต่มีลักษณะการสวดมนต์ใกล้เคียงกันนั่นแหละแต่ว่าความแตกต่างอยู่ที่การอ้อนวอนขอถ้าวิถีพุทธจะไม่มีการอ้อนวอนขอแต่ถ้าเป็นทางพราหมณ์นะครับก็จะมีการอ้อนวอนต่อพระผู้เป็นเจ้าของศาสนานั้นๆนะครับ อ่ะนี่คือเรื่องที่มาของบทสวดมนต์นะครับทีนี้เรามาว่ากันด้วยเรื่องของบทยะถาสัพพีกันบ้างนะครับ บทยถาสัพพีนี้จริงๆก็มีที่มาจากว่าในสมัยพุทธกาลครับพระสูตรต่างๆนะครับก็จะเกิดจากคำอนุโมทนากถาของพระพุทธองค์นะครับที่ทรงแสดงแก่ผู้ถวายทานตามสถานที่ต่างๆนะครับที่พระองค์เสด็จไปรับบิณฑบาตพระสงฆ์ในปัจจุบันนะครับก็ตัดตอนพระสูตรเหล่านั้นนะครับจากพระไตรปิฎกมาเป็นบทอนุโมทนานะครับที่สวดเพื่อมุ่งจะให้ผู้ถวายทานแก่พระสงฆ์นั้นได้เกิดความยินดีในทานที่ถวายพระสงฆ์นั้นมาหรือเพื่อแสดงธรรมแก่ผู้ถวายทานนั้นๆนะครับส่วนบทยถาสัพพีที่เราเรียกว่าพระให้พรนั้นจริงๆแล้วบทสวดนี้นะครับบทยถามีชื่อเรียกว่าอนุโมทนารัมมคถาและบทสัพพีมีชื่อว่าสามัญญานุโมทนาคถานะครับแปลว่าบทสวดเริ่มต้นและบทสวดปกตินะครับก็เราก็เรียกสั้นๆว่าบทยถาสัพพีนะครับซึ่งเป็นบทสวดที่ไม่ใช่พระพุทธพจน์นะครับซึ่งบทยถาเนี่ยเป็นการให้พรอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับคำบาลีคำแปลเป็นดังนี้ครับบทเริ่มต้นนะครับอนุโมทนารัมมคาถานะครับยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุ สเพปูเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถาคำแปลเป็นอย่างนี้ครับห้วงน้ำที่เต็มย่อมยังพระสมุทรให้บริบูรณ์ได้ฉันใด ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วแต่โลกนี้ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วฉันนั้นขออิทธิผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วจงสำเร็จโดยฉับพลัน ขอความดำริทั้งปวงจงบริบูรณ์เหมือนดังพระจันทร์วันเพ็ญและเหมือนดวงแก้วมณีอันสว่างไสวเห็นไหมครับเป็นการสวดเพื่อบอกให้ผู้ให้ทานเกิดความยินดีและให้อุทิศบุญกุศลนี้ให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วที่อยู่ในโลกหน้านะครับ ก็เรียกว่ายะถาให้ผีครับคืออุทิศบุญให้สำเร็จแก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว บทนี้เราจะกรวดน้ำกันจนหมดนะครับ คือไม่ใช่น้ำนั้นน่ะ จะไปถึงผู้ล่วงลับหรอกครับ แต่น้ำนั้นเป็นสิ่งที่สื่อให้ใจของเราเนี่ยได้ยึดเหนี่ยวและส่งพลังใจที่เรียกว่าผลบุญเนี่ยไปถึงผู้ที่ล่วงลับผ่านการหลั่งน้ำนั่นเองครับ ส่วนบทสัพพีครับ เป็นเนื้อหาที่กล่าวถึงการอำนวยมงคลและอวยพรให้ผู้ถวายทานปราศจากอันตรายทั้งหลาย เมื่ออุทิศบุญกุศลให้ผู้ล่วงลับไปแล้ว ก็อำนวยพรให้ผู้ให้ทานนั้น ให้ปราศจากอันตรายทั้งหลาย บทบาลีและคำแปลเป็นดังนี้ครับ สามัญญานุโมทนากถานะครับ สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโก ภวะ อภิวาทนสีลีสนิจจัง วุธาปัจจายโน จัตตารโรธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลัง คำแปลเป็นอย่างนี้ครับ ความจันไรทั้งปวงจงบำราศไป โรคทั้งปวงของท่านจงหาย อันตรายทั้งปวงจงอย่ามีแก่ท่าน ขอท่านจงเป็นผู้มีความสุข และมีอายุยืน ด้วยธรรมะสี่ประการคือ อายุ วรรณะ สุขะ พละ ย่อมเจริญแก่บุคคลที่มีปกติไหว้กราบ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ และนี่คือที่มาของการสวดมนต์ครับ และความหมายของบทสวดยะถาสัพพี เวลาที่เราไปทำบุญนะครับ เพื่อให้เราท่านได้เข้าใจในกิจที่ทำนั้นว่าทำไปเพื่ออะไรครับ ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ทุกท่านครับ หากชอบคลิปนี้เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และอย่ากดข้ามโฆษณานะครับ ขอบพระคุณมากครับ ขอความสวัสดีมีชัยจงมีแก่ทุกท่านทุกคนเทอญสวัสดีครับ